ผู้อำนวยการสุบรรณทันดร อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนดอนชัยวิทยาคมค่ะ ผู้อำนวยการเรืองชัยตามรภาค ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 36 ในนามผู้อำนวยการเขตค่ะ
ท่านวชิรศักดิ์สุประดิษฐ์กุล สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย
ท่านชุติมาแก้วศรี สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายค่ะ
และท่านสุรพลวงศ์วัฒนะ ประธานสภา เทศบาลตำบลป่าอ้อดอนชัยค่ะ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ ท่านนายกสุรพล ดุรงคชยานุรักษ์ นายกเทศมนตรีตำบลป่าอ้อดอนชัย ได้ให้เกียรติกล่าวต้อนรับคณะกรรมการประเมินและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
Next, Mr. สุรพล ดุรงคชยานุรักษ์ The Director of เทศบาลตำบลป่าอ้อดอนชัย Welcome all of guests to ดอนชัยวิทยาคม School, please.
เรียน ท่าน คณะกรรมการ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรัก กับผม นายสุรพลดุรงคชยานุรักษ์ นายกเทศมนตรีตำบลป่าอ้อดอนชัยอำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย ในนามตัวแทนคณะครูโรงเรียนดอนชัยวิทยาคม คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ชุมชนและผู้ปกครอง รู้สึกดีใจและภูมิใจ ที่โรงเรียนดอนชัยวิทยาคม มีโอกาสได้ต้อนรับ คณะกรรมการประเมินโรงเรียนตามโครงการ 1 อำเภอ 1 โรงเรียนในฝัน รวมทั้ง มีโอกาสต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านในวันนี้ กับผม ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และชุมชน รู้สึกปลื้มปิติยินดี ที่ทราบว่า โรงเรียนของเรา ได้เข้าร่วมโครงการ โรงเรียนในฝัน ตำบลป่าอ้อดอนชัยของเรามีคำขวัญว่า ศักดิ์สิทธิ์เจ้าพ่อดอนชัยก้าวไกลการศึกษา วิจิตรการตาวัดร่องขุ่น ท่านจะเห็นว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตำบลของเรา อยู่ในโรงเรียนนี้ ดอนชัยวิทยาคมจัดได้ว่า เป็นอีกก้าวหนึ่งของยุทธศาสตร์ ในการปฏิรูปทางการศึกษา มีวัดร่องขุ่นเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญ สามสิ่งของคำขวัญตำบลป่าอ้อดอนชัย อยู่ณ โรงเรียนแห่งนี้ กระผมเชื่อมั่นและ ศรัทธาในความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าพ่อดอนชัย จึงแน่ใจว่า อีกประมาณ 5 ชั่วโมง โรงเรียนดอนชัยวิทยาคม จะได้รับการรับรอง ต้นแบบโรงเรียนในฝัน วันนี้ ท่านคณะกรรมการประเมินทุกท่าน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ท่านได้เสียสละเวลามีค่า มาเยี่ยมชมให้กำลังใจ แต่ผมในนามตัวแทนของโรงเรียนดอนชัยวิทยาคม คณะครูผู้ปกครอง ชุมชนตำบลป่าอ้อดอนชัย ยินดีต้อนรับทุกท่าน และขอน้อมรับข้อคิดเห็น ข้อเสนอแนะจากทุกท่าน ด้วยความเต็มใจ และ